สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS Bass Channel นะครับ
Yeah, let's go.
วันนี้เราก็จะมาวาดรูปฟีฟายนะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาอย่างยาวนานนะ ทุกคนก็คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ผมโคตรคิดถึงทุกคนอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาวาดรูปฟีฟายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นชุดของฉลามนั่นเองนะทุกคนเป็นเซตที่มาใหม่นะ หรือว่าเป็นชุดที่มาใหม่นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้วาดชุดพยัคฆ์ขาวไปแล้วก็จะมาเป็นชุดฉลามแล้วชุดต่อไปก็จะอาจจะเป็นชุด หมัดมังกรฟ้าอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคิวของ Free Fire นะครับ เรื่องวาดรูปตามคำขอนี่ก็ต้องรอกันไปก่อนนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะวาดตามนะครับ ก็สามารถวาดตามได้เลยนะ มันเป็นชุดที่วาดง่ายมากเลยนะครับ ทุกคนมันจะคล้ายๆกับชุดก๊อตจินั่นเองนะครับ แต่มันจะมาเป็นรูปแบบของชุดฉลามนะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับทุกคน ก็จะวาดง่ายๆนะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับชุดนี้
Got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed, yeah.
Feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling
เห็นไหมครับทุกคนแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดไปตอนที่ลงสีกันเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ ผมก็จะเติมสะเก็ดน้ำหรือว่าคลื่นน้ำทะเลให้กับเจ้าชุดฉลามของผมเลยนะ มันก็จะเป็นสีของฉลามนั่นแหละครับ ระบายง่ายๆนะครับ ชุดนี้ โอเคครับผมคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณกันเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคน เอาละครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทุกคน และที่สำคัญนะครับตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานี่ผมก็จะวาดให้อยู่นะทุกคนแต่ตอนนี้อยากจะวาดเป็นฟรีไฟก่อนนะครับ ก็อดใจรอกันไปก่อนนะทุกคนนะก็สามารถขอกันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะ อยากได้ตัวละครตัวไหนนะ ผมก็จะจดไว้เลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่างสวยอัครอัพ